สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดดงพระเจ้านะคะตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะมาสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดดงพระเจ้ากันนะคะค่ะวันนี้นะคะ ที่วัดดงพระเจ้านะคะ ก็มีงานทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ แล้วก็เป็นงานพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถนะคะ ภายในงานจะเป็นไปมาอย่างไรน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดนะคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บขึ้นไปชมภายในงานกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพพระสุนทรกิติคุณ ประธานการก่อสร้าง อุโบสถวัดดงพระเจ้า ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่ง วันนี้เป็นวันที่เริ่ม วางรากฐานคือวางศิลาฤกษ์ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพญาณเวที ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6เป็นประธาน แล้วก็โดยมี ครูบามนตรี ธรรมเมธีเจ้าวาดวัดพระธาตุสุทน มงคลคีรี สามัคคีธรรม อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ มาเป็นประธานในการ ทอดกฐิน เพื่อหาทุนในการสมทบทุนสร้าง อุโบสถหลังใหม่ วันนี้มีศรัทธาญาติโยม มีทั้งส่วนราชการ ทั้งภาคเอกชน ตลอดถึงประชาชนทั่วไปมากันเป็นจำนวนมาก มาร่วมบุญ ร่วมกุศล ที่ต่างคนต่างมีความจิตเป็นกุศล ตั้งใจที่จะมาช่วยกัน สร้าง อุโบสถนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่จะใช้เวลาเท่าไหร่นั้นก็ยัง ขึ้นอยู่กับศรัทธาญาติโยม ที่ให้การสนับสนุน ว่าถ้าโยมสนับสนุน มาด้วยดี งานก็จะสำเร็จ ไปด้วยไว แต่ถ้ายังมีคน ร่วมทำบุญทำกุศลอยู่ ไม่เท่าไหร่ก็จะช้าไปนิดก็อาจจะมีเป็นอย่างนั้น ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพ ในนามประธานสงฆ์ ก็ขอ ขอบคุณคณะสายบุญทุกสาย ที่มาร่วมทำบุญทอดกฐิน และวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถในวันนี้ ทุกท่าน ดังนั้นก็บุญใดกุศลใดก็ดี ถ้าว่าเกิดขึ้นจากการทำบุญในวันนี้ก็ขอบุญกุศลนั้น จงมาปฏิการะสนองตอบให้แก่ศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมวัดดงพระเจ้ามาด้วยดีตลอด ก็ถือว่า งานวันนี้ประสบผลสำเร็จ เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ในโอกาสต่อไปก็ จะพึ่งบุญบารมีของศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ว่าช่วยกันสนับสนุน ให้การสร้างโบสถ์หลังนี้ให้ประสบผลสำเร็จโดยเร็ว ถ้าท่านผู้ใดที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมสร้าง อุโบสถหลังนี้ ก็ติดต่อโดยตรงที่วัดดงพระเจ้าตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา วัดดงพระเจ้า มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือพระ นอนปางสายญาติ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ที่วัดนี้เขาเรียกว่าวัดดงพระเจ้าเพราะว่าสมัยโบราณนั้นนะมี พระหินทรายอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้น ก็ประมาณ500กว่าปีละตรงนี้ดังนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมผ่านมาทางนี้ก็ขึ้นมากราบ มาไหว้ พระนอนปางสายญาติสุดนี้ก็ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมาให้อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ท่านทั้งหลาย จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกที่ภาราตีการทุกทุกท่านทุกทุกคนเทินเจริญพร